ลิขิตฟ้าสะท้านโลกันตร์ อี พี ที่ สามสิบหก ตอนศิษย์น้องซูช่างน่ารัก และทันใดนั้นเองกลุ่มปฏิบัติการพิเศษกลุ่มที่เหลือก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว รองหัวหน้ากลุ่มปฏิบัติการพิเศษที่สามก็ได้ต่อสู้กับพวกมันอย่างบ้าคลั่ง ทางซูจิวเขาก็นึกไม่ถึงเลยว่าหัวหน้ารองเจ้าเหยจวี่ที่สามนั้นจะเก่งมากขนาดนี้ทางหัวหน้าเซี่ยก็ได้บอกกับซูจิวไปว่ารองหัวหน้าที่สามเขาบำเพ็ญกุมารขั้นสูงสุดเลยล่ะนายคงจะเสียใจกับการตัดสินใจไปเมื่อหลายวันก่อนแล้วสินะซูจิวเขาก็ไม่เข้าใจว่าหัวหน้าเซี่ยพูดถึงอะไรรองหัวหน้าที่สามเขาก็ได้ต่อสู้อย่างสุดกำลังนี่คือพลังของกุมารขั้นสูงสุดหัวหน้ากลุ่มลัทธิปีศาจเขานั้นก็ได้ตั้งค่ายกลมารโลหิตขึ้นมาทางหัวหน้าเซี่ยจึงได้บอกให้ทุกคนรีบหนีออกไปจากตรงนี้เดี๋ยวนี้พวกเราคงจะหลงกลพวกมันเข้าแล้วล่ะเป้าหมายของพวกมันไม่ใช่ชาวบ้านแต่เป็นพวกเราต่างหากหัวหน้ากลุ่มลัทธิปีศาจมันก็ได้แยกร่างเพื่อจะรุมทำร้ายรองหัวหน้ากลุ่มที่สามมันจึงได้ทำให้รองหัวหน้าที่สามต้านทานเอาไว้ไม่ได้และถูกทำร้ายไปในที่สุดคืนนี้พวกเจ้าทุกคนจะต้องตายกันอยู่ที่นี่ซึ่งหัวหน้าเซี่ยก็ได้เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดว่าเขาน่ะจงใจจะเอาคนของสำนักมารลัทธิปีศาจที่ต่ำที่สุดน่ะมาเป็นเหยื่อล่อทางมหาค่ายกลมารโลหิตในคราวนี้มันก็แข็งแกร่งมากๆแข็งแกร่งกว่าคราวก่อนซะอีกหัวหน้าเซี่ยก็ได้ออกคำสั่งให้ทุกคนรีบวิ่งออกไปจากตรงนี้ในทันทีซึ่งกลุ่มมารลัทธิปีศาจนั้นพวกมันก็เริ่มเพิ่มขึ้นกันเรื่อยๆซูจิวเขาก็ได้ต่อสู้กับพวกมันอย่างดุเดือดเช่นกันแต่จู่ๆซูจิวนั้นเขาก็เกิดอาการแปลกๆออกมา
ทาง ซึ่ง ทาง พวก แล้ว ใน ซึ่ง หัว ทาง และ
ร่างกายของพระเอกของเราก็ได้ลอยขึ้นไปและเมื่อทุกคนจะเข้าไปจับตัวของพระเอกของเรานั้นทางหัวหน้าเซี่ยก็ได้บอกให้ทุกคนน่ะอย่าไปจับซูจิวเด็ดขาดตายสิทำไมต้องมาเป็นตอนนี้ด้วยนะเขากำลังข้ามทันพลังธรรมชาติพวกนายรีบบุกออกไปก่อนตรงนี้ยังมีฉันกับหัวหน้าเจ้าเหวยคุ้มกันอยู่จู่ๆพระเอกของเราก็ได้ระเบิดพลังออกมามันก็ได้ทำให้หัวหน้ากลุ่มลัทธิปีศาจนั้นไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่สาวงามทั้งสองเซินเหมิงเธอก็ได้พูดออกมาว่าทันพลังธรรมชาติของศิษย์น้องซูเนี่ยช่างเลือกเวลาจริงๆเลยนะปรากฏตัวในตอนนี้ซะได้ทางแม่นางโหยอี้หานนั้นก็มองว่าพวกเรามีโอกาสลงมือเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นจะลงมือหรือจะให้ข้าลงมือกันล่ะงั้นเรารอดูตามสถานการณ์ก่อนก็แล้วกันทันพลังธรรมชาติของศิษย์น้องซูใครจะแทรกแซงไม่ได้เด็ดขาดกลสังเวยโลหิตแบบนี้ดูคล้ายกับพิธีสังเวยของสำนักมารลัทธิปีศาจของข้าอยู่บ้างสถานการณ์สูญเสียการควบคุมให้ข้าเป็นคนทำลายค่ายกลก็แล้วกันคิดไม่ถึงเลยว่าค่ายกลนี้จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเจ้าด้วยหัวหน้าเซียก็ได้บอกให้ซูจิวทำจิตให้นิ่งและชักนำพลังจิตวิญญาณให้ไปผนึกรวมกันที่ตั้นเถียนเมื่อซูจิวเขารับรู้แล้วนั้นเขาก็ได้พยายามทำจิตให้นิ่งรองหัวหน้ากลุ่มสามเขาก็มองว่านี่มันไม่เหมือนพลังธรรมชาติของเขตฝึกปราณขั้นที่เก้าเลยเหมือนพลังทันที่เกิดกับผู้บำเพ็ญเขตผนึกตันมากกว่านะหัวหน้าเซียเจ้าช่วยคุ้มกันหน่อยนะเจ้าเด็กหนุ่มคนนี้มีบางอย่างที่พิเศษกว่าที่พวกเราคิดอยู่มากหัวหน้ากลุ่มลัทธิปีศาจก็ได้พูดออกมาว่านี่เจ้าคิดจะก้าวข้ามมหาค่ายกลมารโลหิตของข้าเจ้าอยากโดนหาที่ตายอย่างนั้นนะหรองั้นข้าจะส่งเคราะห์ให้เจ้าเองก็แล้วกันและเขาก็ได้ระเบิดพลังของตนเองออกมาก็ได้ทำให้มหาค่ายกลมารโลหิตนั้นเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วซึ่งทางซูจิวเขาก็ได้ดูดซับพลังธรรมชาติไปจนหมดรองหัวหน้ากลุ่มสามก็มองว่าพระเอกของเรานั้นน่าจะเป็นตัวประหลาดแล้วล่ะเมื่อหัวหน้ากลุ่มลัทธิปีศาจจะเข้าทำร้ายซูจิวนั้นหัวหน้ารองทั้งสองคนก็ได้ช่วยกันปกป้องซูจิวทั้งสองคนก็ได้เข้าจู่โจมหัวหน้ากลุ่มลัทธิปีศาจแต่พวกเขาทั้งสองคนกลับถูกหัวหน้ากลุ่มลัทธิปีศาจนั้นทำร้ายซะงั้นเมื่อซูจิวเขาเห็นแบบนั้นเขาก็รู้สึกโมโหมากๆกล้าทำร้ายหัวหน้าทั้งสองของข้าข้าจะสู้ตายกับเจ้า
ให้ ซึ่ง ทาง มา เจ้า ค่าย หาก เฮ้อ ทาง และ ทาง มัน หัว หัว มัน และ แล้ว และ
และพระเอกของเรานั้นก็ได้ระเบิดพลังออกมามันจึงได้ทำให้มหาค่ายกลมารโลหิตนั้นแตกร้าวหัวหน้ากลุ่มลัทธิปีศาจนั้นก็ไม่เข้าใจเลยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงทางตี้เจียงกับทางหลิงเฉิงนั้นก็ได้เดินทางมาเกือบถึงมหาค่ายกลแล้วทางตี้เจียงก็ได้บอกกับหลิวเฉิงไปว่าเป้าหมายของพวกเรานั้นก็คือเจ้าแห่งแหล่งดาราและเขาก็ได้นึกในใจว่าในที่สุดข้าก็หาเจ้าพบแล้วลิขิตฟ้าสถานโลกัน
หัว ทาง และ
อี พี ที่สามสิบเจ็ดตอนระเบิดพลังสาวงามทั้งสองเซินเหมิงเธอก็ได้พูดออกมาว่าทันพลังธรรมชาติของศิษย์น้องซูเนี่ยน่ากลัวเกินไปหรือเปล่าแค่ฝึกปราณขั้นที่เก้าเองรับพลังจิตวิญญาณยิ่งใหญ่ไปขนาดนี้ได้ยังไงกันเพราะว่าในกายของเขานั้นมีมณีแหล่งดาราอยู่ไงล่ะต่อไปถ้ามีปัญหาอะไรรบกวนช่วยคิดให้ดีๆหน่อยนะเอาแต่ทำตัวเป็นดอกไม้ประดับนี่เจ้าคนแซ่โหยเจ้าคิดว่าหลายวันมานี้ที่พวกเราอยู่ด้วยกันได้ข้าจะกลัวเจ้าอย่างนั้นนะหรอทำไมล่ะเจ้าอยากจะทะเลาะอย่างนั้นนะหรอนี่ศิษย์น้องซูกำลังผ่านทันพลังธรรมชาติไปข้าไม่ลดตัวไปทะเลาะกับเจ้าหรอกนะอะไรกันเนี่ยสาวงามทั้งสองมาทะเลาะกันซะได้จู่ๆคนของสำนักมารลัทธิปีศาจก็ได้ลอยตัวขึ้นเพราะพลังของซูจิวและพวกเขาก็ได้พากันสลายไปทีละตนทางหัวหน้ากลุ่มลัทธิปีศาจนั้นก็ไม่เข้าใจว่าพลังธรรมชาติของมหาค่ายกลมารโลหิตทำไมถึงถูกไอเด็กหนุ่มคนนี้ดูดซับไปจนหมดแล้วล่ะจะไม่ยอมให้เจ้าดูดพลังธรรมชาติต่อไปได้อีกแล้วและเขาก็ได้ใช้พลังของตนเองที่จะทำร้ายเกาะพลังของศิษย์น้องซู
ทาง เขา ก็ อย่า นี่ จู ทาง ทำไม ฉัน แต่
มันก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยเพราะรองหัวหน้าทั้งสองคนได้ช่วยกันใช้พลังของตนเองปกป้องซูจิวเอาไว้ซูจิวเขาก็ทนไม่ได้ต่อไปแล้วร่างกายของเขานั้นก็เริ่มอ่อนแอลงทุกทีมันจึงได้ทำให้พระเอกของเรานั้นหมดสติไปในที่สุดและในขณะที่เขากำลังหมดสติไปนั้นเขาก็ได้นึกถึงคำพูดของหัวหน้าเจ้าฮู้และศิษย์พี่ทั้งสองจิวนับแต่นี้เป็นต้นไปนายคือสมาชิกสำรองของกลุ่มปฏิบัติการพิเศษแล้วนะน้องซูเส้นทางของการฝึกตนนั้นก็เหมือนการข้ามเหวลึกเจ้าต้องทำให้สำเร็จภายในครั้งเดียวจะยอมแพ้กลางคันไม่ได้เด็ดขาดต้องมีจิตแน่วแน่และมั่นคงพยายามให้มากขึ้นกว่านี้นะเจ้าจะทำสำเร็จอย่างแน่นอนมันก็ได้ทำให้มณีแหล่งดารานั้นเปล่งแสงออกมาซูจิวนั้นเขาก็ได้ฟื้นได้สติอีกครั้งครั้งนี้พระเอกของเราก็ได้ดูดซับพลังธรรมชาติไปมากกว่าปกติที่ทำร้ายหัวหน้าเซี่ยกับหัวหน้าเจ้าข้าจะไม่ยกโทษให้กับมันแน่นอนพระเอกของเรานั้นก็ได้ใช้พลังของตนเองน่ะทำร้ายหัวหน้ากลุ่มลัทธิปีศาจอย่างบ้าคลั่งขั้นสุดในครั้งสุดท้ายมันก็ได้ทำให้หัวหน้ากลุ่มลัทธิปีศาจนั้นก็ได้ลงไปกองอยู่กับพื้นเลยทีเดียวพระเอกของเรานั้นก็ได้หมดสติไปอีกครั้งทางตี้เจียงก็ได้คุยกับหลิวเฉิงไปว่าการก้าวข้ามทันพลังธรรมชาติก่อให้เกิดการเคลื่อนไหวที่ใหญ่โตมากขนาดนี้เลยหรอสมแล้วที่เป็นเจ้าแห่งแหล่งดาราจะถึงเวลาแล้วละสิแล้วหลิวเฉิงเขาก็ได้บินจะไปคว้าตัวของซูจิวเอาไว้ศิษย์พี่โสก็ได้ใช้พลังของตนเองปกป้องศิษย์น้องซูจากชายปริศนาผู้นั้นมันจึงได้ทำให้เขาน่ะได้รับบาดเจ็บโยอีหานเธอก็ได้ไปรับตัวของซูจิวเอาไว้เจ้าเพิ่งก้าวข้ามทันพลังธรรมชาติไปตอนนี้ร่างกายของเจ้ายังอ่อนแอมากๆวางใจเถิดที่เหลือให้เป็นหน้าที่ของข้าเองศิษย์พี่โยผมขอบคุณพี่มากเลยนะแล้วเซินเหมิงเธอก็ได้บินเข้ามาหาทั้งสอง
ซึ่ง ซู สิทธิ์ เจ้าต้อง และ ใน คนที่ และ และใน และ การ ใกล้ แต่ แล้ว นะ
นี่เจ้าคนแซ่โหยคราวนี้ให้เจ้าเป็นคนช่วยศิษย์น้องซัวไว้คราวหน้าเป็นตาของข้าแล้วนะ
แต่
เจ้าอย่ามาแย่งข้ากันแล้วกัน
เฮ้ย
ตามใจเจ้าเถอะนี่พวกเจ้าทั้งสองคนเป็นใครกันแน่ไม่เห็นข้าอยู่ในสายตาเลยอย่างนั้นนะหรอพวกเจ้าอยากจะตายกันมากเลยใช่ไหมและเขานั้นก็ได้กระโจนเข้ามาหาทั้งสามคน
นี่ ฮะ
ไม่รู้จักเจียมตัวเอาซะเลยและศิษย์พี่โหยก็ได้จัดการชายปริศนาผู้นั้นไปอีกครั้งเหมิงข้าจะพาศิษย์น้องซูไปพักฟื้นซะก่อนที่เหลือเจ้าช่วยเก็บงานด้วยล่ะทางตี้เจียงเขาก็ได้สงสัยว่าสาวสวยทั้งสองคนนั้นเป็นใครกันนะทำไมพลังของพวกนางถึงแข็งแกร่งมากขนาดนี้แล้วนางมาเกี่ยวข้องอะไรกับเจ้าแห่งแหล่งดารากันนะ
เซิน ทำไม
ซึ่งเซินเหมิงเธอก็ได้สังเกตเห็นตี้เจียงเธอจึงได้เข้าไปหาตี้เจียงในทันทีพร้อมกับใช้พลังข่มขู่ไปข้าไม่สนใจหรอกนะว่าพวกเจ้ามาจากไหนและมีเป้าหมายอะไรถ้าหากเจ้าจะทำร้ายศิษย์น้องซูของข้าอย่ามาหาว่าข้าไม่เกรงใจเจ้านะแม่นางเซินนี้น่ากลัวจริงๆเลยข้าไม่ได้คิดจะทำอะไรแบบนั้นเลยนะข้าแค่ผ่านมาก็เท่านั้นเอง
พร้อม แต่ แม่ ข้า
และเมื่อเซินเหมิงเธอได้รับรู้แบบนั้นเธอก็ได้รีบไปจากตรงนั้นในทันที
ให้
ข้าตกใจแทบตายกระแสพลังเมื่อสักครู่นี้แข็งแกร่งเกินไปแล้วพลังที่แท้จริงของผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ด้อยไปกว่าชายผู้นั้นเลย
พลัง
หากนางลงมือกับข้าจริงๆข้าคงต้องตายแน่